จานกระช้อนพอยังข้างล่างพอยัง
หนึ่งก็หนึ่ง
จานเดียวพอพี่จานเดียวพอ
หนึ่ง
เออตามสบาย
หนึ่งแดกข้าว
มันยังไม่อยากแสดงอาการ
กินข้างล่างก็ได้
อยู่โรงพยาบาลไหนอ่ะ ที่โรงพยาบาลห้าปีไม่ได้ฝรั่งเลยคนเลยกมแปดนี่นะ บ้านพี่ได้ไม่ต้องไป
เอ้าไข่เจียวหมดแล้ว
นี่อะไรเนี่ยไม่ใช่เหรอ
จะถึงหมด
ยังยังมีแอบเห็นยังมีแอบเห็น
ยาวเหรอ
เดี๋ยวเขาวนเอาแล้วความยาว จะได้วางจานได้
นานโซบโซบ
อร่อยมากเลยกับข้าว
ขอสอง
สองจาน
วิดีโอได้ Full เอช ดี
ของเราถ่ายได้เหมือนกัน
นำ
หล่อวะ
อ้าว
หล่อ
เสนอหน้ามากเลยอ่ะ
ไม่เข้าใจแต่ละคน
เต็มกล้องอ่ะ
เหนื่อย นี่ อ่ะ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 อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ นี่เขาเล่นตรงข้างมันอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องมองหาเขานั่งอยู่ตรงหน้าเลยนั่นน่ะ
ไม่ได้
ระวังหลัง
ทำเหมือนในการ์ตูนเลยว่ะ
ดูบรรยากาศนะคะกินข้าวท่ามกลางขุนเขาค่ะ ไอหมอกค่ะดอกไม้เอาไม่มีดอกไม้ยังไม่มีค่ะ ถ่ายไปนะคะ
ถ่ายไปนะครับ
เดี๋ยวจะช้อนก็ให้เดี๋ยวจะช้อนกับข้าวพอแล้วพี่ เออน้ำปลาไงคุกกะปิกิน นี่ค่ะ เรามาล่องไก่น้ำว้ากันค่ะ
น้องอ่ะ
เนาะ
ลูกนั้นสะใจ
ต้าไปกินเหล้าอยู่
ก็พรุ่งนี้แรก ไม่นั่ง ลำนู้น ไปทดลอง ดอก แข่งขาแดงครับ ก็ที่แล้วที่แล้วมามาลอง
หิว ตอนนี้อะไรก็อร่อยหมดจริง
ดูสิคะโอ้ยนอนท่ามกลางขุนเขาไอหมอกค่ะ
น้ำพริกกะปิรสนี้จริงๆเนาะ
แต่พี่ถือว่าอร่อยป่ะ
เปรี้ยวเหรอ
ไม่ใช่มันมันไม่หวาน ถ้าเกิดมันออกภาคกลางจะหวานหน่อย มันเปรี้ยวหวาน
อืม
มากินหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
ปลูกปลูกบนแปลงเลยนะ
พี่เหลือจะเดี๋ยวจะข้าวเปล่า
อืม
เดี๋ยวหนูไปเก็บผักกูดมาผัดให้พี่นี่
ใบกูดผักกูดค่ะไม่ใช่ใบเฟิร์นคนละอย่างค่ะ มันใกล้เคียงกันมากค่ะ
เก็บ
ผักผักนี้เขาเขาเพิ่งเก็บเมื่อตอนเมื่อกี้
ใช่ตรงกลางตรงที่มันจะอยู่ช่วงริมน้ำอะค่ะพี่
เฮ้ยนี่เขาปลูก
ผ้าผักกูดปลูกไม่ได้พี่
เฮ้ยนี่เขาปลูกข้างบนจริง
แต่ว่า
ฉีดยาเนี่ย
แต่ว่าที่เขาไปหว่านแหไม่ได้ปลามาแน่
ไม่เห็นนะดิ ไม่เห็นเขาเดินไปเก็บ
เขาปลูกไว้
เออเก็บมาจากเรือ